เอาละครับถึงแล้ว
เปลี่ยนคันโอเคเปลี่ยนคันเหรอ
เปลี่ยนคันเลย
อ้าวเคยมาแล้วเหรอ
ตรงต้นไม้
เหรอโอ้โห
ที่เดียวกันนะ
ที่เดียวกันเลย
ใช่ใช่จะเริ่มทุกแคมป์น่าจะเริ่มที่นี่ แล้วนู่นอ่ะไปทางไกลหน่อยนะเลย
ที่เราจะมา
เขาก็ไปรับเรากลับ
ไล่กรอบผิด รุ่งเรืองสิริ
แต่เราจะต้องลง
มันผ่าน รีสอร์ทเราอยู่ใช่ไหม
ผ่าน รีสอร์ทเราอยู่นี่เองใกล้ๆตรงนี้เอง
ใกล้ๆ
ใช่
ใช่ผ่านเลย
ถึงแล้วนะครับอันนี้ จุดที่เราจะมาล่องแก่งอ๋อเขามีก่อนหน้าก็มีนะ เป็นไงนะครับอันนี้ก็สาวๆอยู่ โอ้ มัวแต่มองสาว
กินไงกินเปรี้ยวไง
มายงชิด
เคยเห็นเหรอส้มที่ เม็ดสีม่วง
ไม่ยงหรือว่ามะปัง
มะ โอเคถึงแล้วครับ นี่ จุดที่เราจะมา ล่องแก่งกันนะครับ โอ้น้ำใสมาก น้ำใสไหลเย็น อ้าวถ้าล่องมันจะได้กินบ่ขนมเนี่ย <laughs> ถ้าล่องจะได้กินบ่ขนมเนี่ยเอาไปในรถคันไหนรับกลับคันนี้เหรอหรือว่าอีกคันหนึ่ง
ไม่ถือไปเลยไม่เป็นไรหรอกถือไปเลย
เอาไปเลยบอกเอาได้
เหรอ
เนี่ยระหว่างรอ
ถุงยังชีพ
ระหว่างรอเขาเราก็นั่ง ก่อนเลยนะครับโอ้โหบรรยากาศ เดี๋ยวให้ดู อึ๊บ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  นี่โห โหน้ำใสมาก น้ำใสน่าจะเย็น โอเคเดี๋ยวเราไปเลือก ชูชีพก่อน เลือกชูชีพก่อนนะครับ มาแล้วครับ น้ำ
โอ้ย ขอถ่ายรูปน้องเลยถ่ายรูปให้พวกพี่หน่อยสามเรือ
สามเรือ <laughs> เอาเย่หน่อย วิดีโอนะเนี่ยวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวไปตามดูในช่องด้วย
โอ้โห ได้ค่ะได้
นี่
นั่นเห็นไหม มันหนักหน้าแล้ว
นี่นะครับบรรยากาศ น้ำใสมากนะครับนี่ เย็นด้วยหลังจากฝนตก นะ
ลูกต้องหนึ่งสอง
อ้าว
อุ้ยแสบต้องนั่งบนหัวป่ะแสบอะนั่งบนหัวเรือ นั่งตรงนี้
ถ่ายรูปมา
ปากจูปากหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม กล้องเราเองด้วยมาเราทำ
อ่า
มันหกเดี๋ยวฟ้ามันแตกไง
พี่ตองว่าแล้วทำไมหน้าแดง
เออ
เมาไง
ไปแล้วนะครับตอนนี้นี่เอาโบกไม้โบกมือหน่อยละนุน จิ้งจก
พี่วัดมันขึ้นพี่แล้ว จิ้งจกจิ้งจก
เออ
ตะกิมตะกิมโอเคค่ะ อยู่คัน
มันว่ายน้ำได้ เอาหงายท้องเลย <laughs> โอ้ยไม่ได้แล้วนะเงี้ย ไปครับไปแล้ว มีโทรศัพท์ใครจะถ่ายโทรศัพท์ก็อยู่นี่ถ่ายได้อยู่มันยังไม่
แม่ก็บอกเตรียม
<laughs> ปูแก่งอ๋อ
ไล่ใครหลบมา
อืม โอ้ อันนี้เขาส่วนตัวหรือเปล่า ใช่ไหม อ๋อ มันนิ่งๆแบบนี้ตลอดเลยไหม อ๋อ น้ำมันนิ่งอยู่นี่เนาะ
น้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะมันเลยนิ่งไหมน้ำมันเชี่ยวไหมน้อง มีอยู่ใช่ไหมอ๋อ <laughs> น้ำเชี่ยว
ถ่ายให้เราด้วยถ่ายให้เราด้วย
อ่า
เสียงอยู่ไส
เสียงอยู่ใจ ไม่ได้เอาลำโพงกันนะมาเนาะเปิดเพลงกันนะ เอาจริงนะ เอา
โอ้จบนะคะ
นี่ โอ้ยไอ โอ้ข้างหลังก็มาแล้วครับ
นางว่ายเป็นนะน้ำ
ขี้มาเนี่ย นี่
แบบว่า ลงน้ำได้ไหม ให้แต่ว่ายตาม
บรรยากาศโอ้โห
ยกไม่ขึ้นเด็ก
อ๋อ บรรยากาศ
ไม่มีคนเล่นน้ำ
โอ้ยฝนจะมาแล้วเนี่ย ฝนจะมาแล้ว
จะเอาข้าลงน้ำมา
โอ้ตาตารีสอร์ท โอ้อันนี้เขาให้จุดจอดเล่นน้ำใช่ป่ะ
ใช่อันนี้ให้เล่นน้ำ
จุดจอดให้เล่นน้ำนี่ครับ
อันนี้อาหารจาก
ไปเลยเรา
ผ่านกินฟิล
ฮะฟิล
รีสอร์ทมันขึ้นใหม่เยอะเลย
นี่ เอามาแล้วเว้ยเขา จ้วงใหญ่เลยฝั่งนู้นเขามาหลังเรา เราไม่รีบใช่ไหม
เราปล่อยจอย
เราปล่อยจอย
ขนมปลา
บรรยากาศ
มาเร็วค่ะ ลองเสียงดังช้าลูก
กับข้าวไหมครับกับข้าว กับข้าวไหมครับ ไปแล้วครับเอ้ยระวังหัวนะ โอ้
โห สูงยืนทำไมถึง
นี่
ไปเลยจ้าไปเลยจ้า
โอ้คนพาไม่เป็น
ระวัง
จ้าไปเลยจ้า
นี่นะครับ นี่น้องๆเขามาเล่นน้ำกัน นี่ Touchindy channel นะช่องพี่ เพิ่งลงไปแค่ไม่กี่คลิปเอง ผู้ติดตามเนี่ย
น้ำมา
โอ้โห นี่ครับ อันนี้เขาเริ่ม เลี้ยงกันแล้ว
เอา
บรรยากาศ โอ้โห อันนี้สวยดีนะ บรรยากาศร้านนี้ สูงด้วยเนาะ โอ้โห มี อ่างอยู่ หน้าห้องด้วย
ของเราก็มี
เยอะครับ แต่ยอมในน้ำมันใสดีนะน้ำที่นี่
เย็นมากน้ำ
เดี๋ยวเราไปถึงรีสอร์ทเราค่อยไปเล่น เปิดน้ำไหลลงมันมีอยู่มีเหมือนกัน แต่ของเราไม่ได้เป็น แบบนี้ของเราเป็นอะไรนะเป็น
ถ่ายแค่นี้
โอ้โซนนี้คึกคืนเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โหนี่ยาวมาก ไปแล้วนะหนุ่มๆ อ้าวนางไม้เลยนั่นน่ะ โอ้ตรงนี้สวยตรงนี้สวยเวิร์กนี้เนาะ ระวังหัวนะระวังหัวนะ แบมบู
ไหนอะไรนะความหมาย
โอ้ย
คำถามใช่ป่ะ
เชื่อตรงไหนแล้วเรา นี่น้ำวน
มาแล้วมาแล้ว
เป็นแน่ๆ ทำได้ไหมทำได้ไหม เออทำได้ไหม เออทำได้ไหม เออ
อุ้ยสวยตรงนี้
บรรยากาศ เฮ้ยโหไอตรงนี้สวยดีว่ะเนาะ
ชุน ตรงนั้นมีชุนด้วย
ต้องมีการสอนนะคะการลงทุน investment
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 เนาะ
มีนะคะ วิธีการใช้
ไม่ทำหน่อไม้ดองเลยนะ
เสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะ อ่า
อะไรกัน happy นะ happy มาก โมไม่ happy หมอไม่ happy
ระวังขาระวังขาเอาขาขึ้นดิ เออ
ขาหายนะขาปลอมหายเดินไปกับจระเข้โอ้ยฝันหัวหนู
มาแล้วเริ่ม นี่ ตอนแรกว่าจะเอาลำโพงไอ้นั่นมาอยู่นะ
ใช่ทำไมไม่เอามา
เนาะ
ลำโพงบลูทูธไงใช่
ใช่
เออลืมไป
ถ้าลำโพงบลูทูธมา
ใครเอามาเลยเหรอ
เออลำโพงบลูทูธมาได้เลยอ่ะ อันนี้เขาลำโพงกันน้ำมาด้วยนะ
เดี๋ยวล่วงนะ
อ่า
เอาล่วงด้วยกันเด้
นี่โหเวิร์กนี้สวยมาก
สวยพี่ต้องถ่ายสิ
สวยมากน้ำสวยมาก นี่วิวนะ วิวสวยมากครับ จุดนี้ วิวสวยมากเลย แต่มุมนี้หล่อมากเลย โอ้โห หล่อแล้ว
ก็ตัดออกไอ้นี่
มุมนี้หล่อมากเลยหล่อไปหมดเลยนะเหลือที่ <laughs> เหลือที่ไม่หล่อ นี่
บนบอร์ดอ่ะ
โอ้นี่เจอหินแล้วทุบระวังขาเอาขาขึ้น หินนี่เห็นไหมมันขูดแล้วท้องเรือ เอาขึ้นมา
เดินตื้น
เออ
อาเห็นหน่อยนาย
โอ้โห <laughs> ใช่เราไม่ได้เอาขนมมาจากฝั่งนู้น มีอยู่ใช่ไหมเรือไหมขนมอ่ะ
มีในขนมเยอะแยะ
เออน่ะเยอะแยะเอามา
จอยแบ่งย่าหน่อยแผงอ่ะแผงในมือหนูอ่ะ
เออ
เป็นโชค
มีรถขายมีเรือขายอันนั้นด้วยนะครับเนี่ยมีเรือขายด้วย
ผักติ้วไหมเออผักไอ้อย่างก็
ห่อละ10 บาทนั่น
อ๋อ อีคนที่ไหนนี่ผักติ้ว <laughs> อีไอ้แล้วก็คนกรุงเทพฟังไม่ออกด้วยผักติ้ว
ผักอันนี้
ผักอะไรนะ ไม่ใช่ผักติ้วอ่ะ
ไหน
ภาษาไทยก็ผักติ้วนั่นแหละวันนี้ <laughs> นี่แหละ
อุ้ยลูกฉันจับไม้พาย
อ๋อ
<laughs> แต่น้ำไม่กระดิก
มาแล้ว โอ้โห แต่ตัวนี้ มันดีกว่าแถวนครนายกเนอะน้ำมันสะอาดกว่านะดูนะนครนายกมันต้องรอเนี่ย แต่นั้นมันใกล้กรุงเทพไงคนมันก็เลยเข้าแต่นี่ก็ใกล้นะไม่ไกลเท่าไหร่นะ
ถูก
ปึ๊บอึ๊บอึ๊บ
วัดมือคนนี้เอาตีนมาล้างหน่อยสิ
ฮะ
มันจะไม่เปื้อนแล้ว
มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำเขาบอก <laughs> อ๋อ เรามันเงียบๆเนาะโอ้
ลา
เออ